สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดถนนลาดยางวิวภูเขา บนเนื้อที่โฉนด3 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวา อยู่ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุแดง เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวา ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข 2169 เส้นสีคิ้วหนองหญ้าขาว จะมีหน้ากว้าง 40 เมตร ยาวลึกลงมาทางด้านท้ายแปลง 135 เมตร ที่ดินจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูงอยู่บนเนินมองเห็นวิวภูเขาได้รอบแปลงที่ดิน ที่ดินจะมีลักษณะสโลปจากด้านท้ายลงมายังด้านหน้า ด้านหน้าแปลงที่ดินจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนลาดยางไม่ต้องถมดินเพิ่ม สามารถมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์เพียงแค่ 75 เมตรเท่านั้นเอง อยู่ห่างจากเสาไฟฟ้ามาประมาณ 200 เมตร ที่ดินอยู่ใกล้กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสีคิ้วมาเพียง 700 เมตร ที่ดินจะเป็นที่สูงอยู่บนเนินไม่มีประวัติน้ำท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 273 เมตร อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา อยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟพาโนรามาเพียง 3 กิโลเมตร ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 201 เส้นสีคิ้วชัยภูมิประมาณ 5 กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ช่วงอำเภอสีคิ้ว 5 กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสีคิ้วตลาดสดเทศบาลสีคิ้วประมาณ 9 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลสีคิ้วมาประมาณ 10 กิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2 ช่วงต่างระดับสีคิ้วมาประมาณ 10 กิโลเมตร อยู่ก่อนถึงตัวเมืองโคราชห่างจากเดอะมอลล์โคราชมาประมาณ 56 กิโลเมตรและอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 190 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้บนเนื้อที่โฉนด 3 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวา เป็นที่ดินทำเลดี เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวน เปิดกิจการทำธุรกิจต่างๆได้ หรือจะซื้อเก็บไว้เพื่อทำกำไรต่อในภายภาคหน้าก็ได้นะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 850,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติม ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0814133164 เพื่อให้เกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ เป็นที่ดินบนเนินนะครับ อยู่ใกล้กับ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ด้านหน้าเรานะครับ ที่มองเห็นบริเวณนี้นะครับ จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์นะครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่3 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวานะครับ เป็นที่ดินอยู่บนเนินนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ วิวภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้นะครับ ดูภาพถ่ายมุมสูงของเราประกอบได้นะครับ แปลงนี้จะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับ ห่างจาก วิทยาลัยเกษตรนะครับ และเทคโนโลยีนะครับของอำเภอสีคิ้วนะครับ มาประมาณ700 เมตรแค่นั้นเองนะครับ แนวเขตของเรานะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้าน นี้จะเป็นทางด้านทิศเหนือนะครับ ยาวตรงนะครับ ตามแนวต้นไม้นะครับ ตรงเข้าไปเลยนะครับ อีกประมาณ135 เมตรนะครับ ที่ดินจะมีลักษณะ slope นะครับ จากทางด้านท้ายนะครับ ลงมายังด้านหน้าถนนลาดยางบริเวณนี้นะครับ ห่างจากจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ช่วงอำเภอสีคิ้ว มาประมาณ5 กิโลเมตรนะครับ มีวิวภูเขานะครับ มองเห็นภูเขาชัดเจนเลยนะครับ เหมาะสำหรับมาสร้างบ้านสวนนะครับ ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์มาประมาณ75 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ตรงไปก็จะเป็น อบต.ลาดบัวขาวนะครับ แปลงของเราจะอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ เนื้อที่3 ไร่ 1 งาน 93 ตารางวานะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลง ในราคาไร่ละ 850,000 บาทนะครับ เป็นที่ดินอยู่บนเนินนะครับ อยู่สูงมากเลยนะครับ ไม่มีประวัติน้ำท่วมบริเวณนี้ มองเห็นวิวภูเขาได้ รอบทิศทางนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพนะครับ มาประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากลำตะคองนะครับ มาประมาณ 9 กิโลเมตรสำหรับตัวเมือง สีคิ้วนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 9 กิโลเมตรเช่นเดียวกัน นี่นะครับถนนด้านหน้านะครับ เป็นถนนลาดยางนะครับ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แปลงที่ดินสวยงามนะครับ หน้ากว้าง 40 ลึก 135 เมตร เป็นที่ดินอยู่บนเนินนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ อยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ช่วงอำเภอสีคิ้วด้วยนะครับ ห่างมาเพียง 5 กิโลเมตรแค่นั้นเอง ดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้นะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ สามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับ เดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับ ซื้อเก็บไว้ทำกำไรในภายภาคหน้าได้นะครับ อยู่ที่ถนนลาดยางนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ